รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยช่อง9 M Card HD ร่วมกับ g e s t a r Digital และ Dance Group Thailand เสนอ g e s t a r Art Show เรามาชมคลิปวิดีโอที่ได้รับรางวัลจากโครงการปันคลิปปันสุขโดยมลูลนิธิช่างเถิดกันค่ะสวัสดีครับนีต้อนรับทุกท่านและที่ผมยืนอยู่นี้คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลน,นครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาครับอยู่ในเทศกาลการสแสดงศิลปะนานาชาติไทยแลนดเ์เบเนเลส รา2021ครับที่นี่คือ1ส่วนสำคัญในการแสดงศิลปะด้านในจะเป็นอย่างไรถ้าอยากรู้แล้วถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยครับ ศิลปะจะสอนให้เรารู้จักความสวยงามและสัต์ธรรมในชีวิตครับให้มหากรรมศิลปะนาราชาไทยแลนด์เบเนเรี 2, 2021จังหวัดนคนรราชสีมาได้สร้างความประทับใจให้กับผู้มาเยือนและหวังว่าทุกคนจะมีความสุขใัที่ดีร่วมกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมข้าพาต้องการคุณชมเข้าสู่ในการ Guest Art Show คะ่ะตอนนี้นะคะโยอ,อยู่กับพลเอกในแพทย์วิทยาช่อวิเชียนคะ่ะสวัสดีคะ่ะสวัสดีคจิ๋วค่ะคะือบอค่ะ กติเรียกคุณหมอคุณหมอคุณหมอตลอดนะคะแต่ด้วยความเป็นคนเอกชื่อห้องนี้เป็นของเนในพนหรือเปล่าคือก็ทำให้มันดูสบายๆนะครับจะได้ไม่ซ้ำกับของคนอื่นที่มาที่หนึ่งสองเก้าเนี่ยแน่นอนค่ะส่วนใหญ่ที่มาถึงเนี่ยหลายคนก็จะเพื่อมาดูงานศิลปะแต่อันนี้เป็นห้องที่เรียกว่าไม่ว่าเด็กเล็กเด็กใหญ่เด็กโตเนี่ยเริ่มมีการพูดถึง ก็จะพูดบอกว่าไปดูกันดั้มไปดูพิพันกันดั้มแล้วก็โอ้โหก็คือแบบอยู่ที่ 1, 2, 9ที่มาที่ไปเนี่ยจะเป็นคุณหมอถึงได้เริ่มที่จะมาเก็บสะสมเหล่าบรรดากันดัมเหล่านี้ล่ะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันกันดั้มเนี่ยผมชอบมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะสมัยนั้นก็สิบกว่าขวบก็ได้ได้ดูหนังกันดั้มดูเลยเนี่ยแตแล้วเมื่อก่อนเกษียณเนี่ยไปเจอเข้า ก็เลยเอออยากจะได้อยากได้ได้เขาบอกว่าถ้าอยากจะได้ไปตจอเองต้องไป <laughs> ก็เลยเออตั้งแต่นั้นก็ตัดสินใจก็เก็บมาเรื่อยๆเป็นอบอกว่ามีเป็นพันเลยเหรอคะที่นี่อ๋อใช่ฮะตอนได้มีพันกว่าพันกว่าแล้วใช่ไหมคะทีนี้จะถามคุณหมอว่าเอาเวลาที่ไหนอ่ะ ไปนั่งต่อเขาว่ามันต้องต้องบอกใจต้อง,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 องสมาธิมากๆเลยค่ะแล้วหมอ,หอก็งานยุง่งมากกินข้าวเสร็จตอนเย็นก็นทำเลยก็ย <laughs> ไปนอนเ่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสี 2, ่ 4, อะหกโมงเช้ายังมีอะไรเงี้ยคือมันขึ้นอยู่ว่าบางทีเราเอ๊ะทำไมมันต่อไม่ได้เ,เราก็อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่เป็นเราก็พยายามนึกพยายามเออคือถ้าต่อแล้วมันไม่ไม่เข้าเนี่ยนะอย่าไปฝืนฝืนเนี่ยคือฝึก แล้วตอบไม่เข้าเนี่ยแสดงว่าเราตอบตอบไม่ตรงแล้วต้องมีอะไรด้านผิดด้านผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวแรกคือตัวไหนตัวแรกเลยเป็นยูนิคอนฮะอยู่อยู่ข้างในค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเป็นตอนนั้นยูนิคอนออกมาใหม่ๆล้วเราก็คือมันมันตัวใหญ่ก็เราต่อแล้วก็จะรู้สึกเออมันสบายใจมันชิ้นมันใหญ่ แต่ชิ้นแเนี่ยคว่าชิ้นแรกนี่ดูยิบเหมือนกันนะครับหมอใช่ฮะ um ถ้าจะให้สวยจริงๆเนี่ยมันจะต้องลงลายเส้นอะไรด้วยนะครับแล้วก็ติดสติกเกอร์นะนี่ผมจะเห็นว่าผมไม่ได้ติดสติกเกอร์อะไรเพราะไอ้ตอนนั้นก็ยังงงงๆอยู่แล้วก็ลายเส้นเนี่ยถ้าลงไม่ไม่สวยเนี่ยมันก็จะเลอะแล้วก็ก็เสียหายได้คุณหมอเลยปีเซฟเลย <laughs> เขาว่าตอนหลังๆเนี้ยจะเห็นว่าตัวหลังๆก็จะมีเราก็จะติดส,ดสติ๊กเกอร์ได้บ้างแล้วนะอะไรเงี้ยแต่สติ๊กเกอร์ยังี้ยติดง่ายก็ไม่ค่อยมีนีไระคราวนี้ว่าอย่างอย่างชิ้นนี้ใช่ไหมคะตอนที่ตัดสินใจเลือกว่าจะต่อชิ้นนี้เป็นชิ้นแรกค่ะตอนนั้นนี่ทําไมถึงเลือกชิ้นนี้คะก็มันมัน,ม,นมันมันมีอยู่ต,ตรงนั้นะ่ะเราเราเห็นแล้วมันก็เฮ้ยแบบมีด้วยเหรออะไรเงี้ยนะมันก็ แต่ว่าตอนตอนตอนนั้นมันก็ไม่มีปัญหาเรื่องเออราคาถูกไหมค่ะเราก็สามารถซื้อได้อยู่แล้วนะฮะจะซื้ได้ไหมคะแต่เชื่อว่าไม่คุณไม่มีใครว่าเพราะว่าศิลปะนี้แพงมากากันดำสินีเท่าไหร่ครคุณหมอตอนนั้นตัวตัวเนี้ยประมาณตอนนั้นอ่ะหมื่นประมาณหมื่นหกพันเยนนะถ้าเทียบกับอันนั้นที่ญี่ปุ่นนะแต่ว่าที่เมืองไทยเนี่ยราคามันเยนกับบาทเนี่ยมัน มันคล้ายๆกันะก็เลยที่ที่เราซื้อมาได้เยอะเนี่ยเพราะว่าเราซื้อที่ญี่ปุ่นเป็นหลักเห็นได้ข่าวว่าคุณหมอบินเป็นว่าเล่นเลยใช่ไหมคะญี่ปุ่นเนี่ยก็มีอยู่สี่กระเป๋านะสี่กระเป๋าใหญ่เป็นแบบกระเป๋าอเมริกันทัวริสกระเป๋าผ้านะผ้านเบาก็ใส่ใส่ื้อของใช้อะไรได้ประมาณครึ่งกระเป๋าแล้วอีกสามกระเป๋าครึ่งก็มอบกลับมา มันมันยกอลยไปต่างประเทศหรือไปเที่ยวไหนคะจะดูเป็นกระเป๋าเยอะมากแต่จริงของนิดนึงแต่ที่เหลือเนี่ยคือก็คือกล่องนึงมันใหญ่อะพอะยิ่งอย่างตัวอย่างเงี้ย<ะ>ใส่กระเป๋านึงใส่ได้กล่องเดียวเนี่ยใช่ไหมคะครับเพราะมันกระเป๋ามันใหญ่มากฮะเอสเน,นี้นี่เขาดูหน้าตาคล้ายๆกันอันนี้คือเป็นยูนิคอร,ร์นเหมือนกันหมดใช,ใช่ไหมก็<ะ>มันก็จะเป็นอันนี้เป็นบันชียูนิคอร์นนะ,ะ,ะแต่เห็นว่าสองตัวเนี่ย หมือนกันแนเลยใช่ค่ะต่างกันเฉพาะตรงไอ้ไอ้เปลือกที่เป็นสีสีเหลืองกับสีเขียวนะค่ะคือมันเป็นรุ่นอันนี้รุ่นตอนแรกเลยที่มันออกมาอันนี้เป็นรุ่นที่ว่ามันชนะศึกแล้วอ๋อเป็นแบบไฟ n a ลแบทเทิลนะคือญี่ปุ่นเนี่ยเขาฉลาดนะเขาเขามีมันเหมือนรถอะเป็นออปชั่นนู่นนี่อะไรนี่ปิดปินหน่อยปิดอะไรอะไรก็เปลี่ยนออกมาเป็นสิ่ใหม่ก็ คีดเขาบอกว่าเนี blend, it it ่ย <aroma> ถ้าจะเป็นมิวเซียมเนี่ยมันก็ต้องมีไม่ใช่บอกว่าเออเนี่ยถ้าเป็นรุ่นนี้ก็อันนี้มันเปลี่ยนเป็นสีเขียวอะไรเงี้ยแค่นั้นมันก็ต้องมีเพราะฉะนั้นนั้นออกมาเท่าไหร่ก็ต้องก็ต้องกว้างซื้อกว้างซื้อออกมาเพื่อให้ได้มาเป็นซีรีส์เหล่านี้นะคะแต่เดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกค่ะถึงกันดั้มในฐานะของเทพกันดั้มในตอนนี้แล้วนะคะแต่เดี๋ยวต้องไปดนในช่วงหน้าค่ะ ขอต้องรับกับผู้บริการเกสตาอัพเชอ์ค่ะคุณผอต้องขอโทษนะคะต้องทำท่าอย่างนี้ไปด้วยยนะเพราะว่าแบบสลายพฤติกรรมตัวเองจากแคนดั้มในเบที่เคราวนี้เรามาดูจุดเริ่มต้นเลยในสมัยแรกๆเลยที่เขาทำมาเนี่ย<ฆ>นะเ,รเราก็จะได้รุ่นตั้งแต่ปี1980นะครับมันเป็นปีแรกที่แคนดั้มทำมาพวกนี้เขาจะผลิตออกมาเนี่ยมันก็จะ อาจจะหนึ่งอาจจะความสวยงามอาจจะ<ฆ>ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะคร<ฆ>ับแล้วก็การประกบของแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะใช้กาวน้ําเป็นหลักนะคร<ฆ>ับเขาจะมีกาวมาให้ด้วยปะคะ<อ>ผมชี้ให้ดูว่าเนี่ยมันเป็นกาวหลอดนะคร<ฆ>ับของบันไดที่เขาผลิตออกมา<ฆ>แต่ว่าก็เวลาต่อเสร็จแล้วเนี่ยข้อข้ขขอดีก็คือ ่อประกอบกันสนิทแล้วก็ก็ไม่มีปัญหาอลไรแต่ว่าข้อเสียก็คือมันทีกาวมันก็เยิ้มมากไปน้อยไปอย่างอาการญี่ปุ่นทำเกินนี่ค่ะมีบ่อยไหมมีฮะคือในแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีะคู่มือไว้ให้ถ้าเราเอพอต่อเสร็จแล้วมันชินช้นไหนเกินเนี่ยมันมีเกินเน่ยเราต้องไปดูแล้วว่าเราใส่ตรงไหนนะครับเราก็จะต้องไปแก้ไข จะบอกว่าทุกตัวเนี่ยมีล่องรอยแห่งความาจเจ็บทั้งนั้น <laughs> <laughs> ยังไงกัเนหมอ <laughs> คือแล้วว่าแบบว่าอย่างที่บอกว่านอกจากจะมีสมาธิแล้วในการต่อเนี่ยเราก็ต้องมีความละเอียดด้วย <laughs> เรา <laughs> บางทีตัดแบ่งไป <laughs> บางทีใส่น,นี่อา้าอันนี้ไม่ครบงัดมาใหม่แก้ ใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นรอยบาดเจ็บแล้วแต่ว่าถ้าดูเหมือนเผลอแเราก็จะนึกโอ้มันสวยหมดเลยทุกตัวแต่ที่จริงอ่ะไม่ใช่อยูกับเรนไ่คิดนานการเหมือนคุณหมอกำลังผ่าตัดอยู่เลยอะค่ะแล้วเริ่มนำประกอบแล้วการด้านนี่เป็นอยเหมัือนค่อยๆค่อยๆแบบมีบาดแผลมีบาดเจ็บด้วยแล้วเนี่ยปกติเนี่ยจะเห็นด้วยอันนี้นะตัวเนี้ยประกอบโดยที่ไม่มีสีคือสีสีออริจินอลของเขามีเลยแต่ว่าเขามีคู่มือ ให้ใส่สีลงไปอย่าตัวนี้ต้องต้องระบายสีเองนะที่มันสวยเนี่ยนะครับใช้ใช้สีอะไรคะสีเขาจะมีเป็นสีหลอดหลอดมาให้ก็ต้องซื้อเอาครับหลอดประมาณสักสองร้อยเยนก็สีต่างๆแล้วแต่เราจะแต้มเอาค่าแล้วอย่างอันนี้ลนะคะเยกว่าดู ตัวเล็กๆนี่ต่อยากกับตัวโตหรือเปล่าคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าสมัยก่อนเนี่ยมันก็มีหนึ่งต่อร้อยเหมือนกันแต่ว่าตัวเขาเล็กกว่าตัวหนึ่งต่อร้อยในปัจจุบันนะครัค่ะเขาก็อ่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะไม่มีที่เาเรียกว่ามาสเตอร์เกรดอันนี้ก็ยังเป็นเอ่อเอชจีคือไฮเกรดอยู่นะครับก็เราแสดงถึงว่าตัวเนี้ยมันเป็นเ d หรือว่าเป็น MG เนี่ยคือด้วย สติกเกอร์สีน้ําเงินนะฮะอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์สีน้ําเงินเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนของเอเอ,เอ,เอหนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่นะครับแต่ว่าถ้าสติกเกอร์สีแดงแบบสีแดงอย่างนี้ก็จะเป็นจะเป็น,ปน 100, หนึ่งต่อร้อยเห<า>็ห<า>ัไหมโตโตกว่าแล้วอย่างในปีแปดศูนย์เนี่ยหายยากไหมคะตอนนี้ถ้าเกิดว่าหาค่ะอาจจะได้ประมาณปีหนึ่งก้ากกว่านะครับ<า>เพราะว่าคือ พวกนี้จะพบว,ว่าเขาไม่ได้ผลิตมาล็อตเดียวค่เขาจะผลิตมาประมาณอีกสักล็อตหนึ่งใน10ปี15ปีหลังต่อไปเพราะว่าเด็กที่ที่ต่อตอนนั้นก็คือว,ว่าเด็กเราต่อตอนอายุ2 0่สิบนะครับพออีกอายุ35มสเนี่ยเราก็ไม่ได้ต่อ,อแล้วไอ,อ,อ้เด็กที่อายุยี่สถ้ามันไม่มีตัวนี้มาต่อมันก็จะ จะจะขาดช่วงไปเพราะนั้นเขาก็ปิดออกมาแต่ว่าเขาก็ดูว่าไอความนิยมของคนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าจะเห็นว่าของเก่าๆเนี่ยก็มันก็จะมีเหลืออยู่บ้างค่ะนี่อยู่ชอบชิ้นตัวข้างบนมากเลยค่ะที่แบบมีปีกด้วยมีนั่นมีที่ถือแบบว่าเหมือนดาบเลนทักอย่างค่ะอันนี้อันนี้เขาของเขาเอออย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนก็เป็นดาบเลเซอร์นะสีสีสวยๆอะไรเงี้ยก็ ดูปั <innoc ats. S 1> ๊บก็รู้เลยเนี่ยของของญี่ปุ่นแน่นอนดาบมิชนะใจโยเลยค่ะกีเนกี้อะายอ่ชอบค่ะแล้วพวกนี้มันจะของแก่งนะมันจะแบบว่าการเคลื่อนไหวการอะไรเนี่ยมันมันดูข้างนอกไม่ม <serving> ีอะไรแต่ว่าถ้าต่อเองจะรู้ว่ามันมันยากเยี่ย่าสมัยปัจจุบันคไอ้นี่คิดเขียนป้ายนี่ลายมือเะอะไรมือผมอะโอ้เขียนเลยเพื่อนบอกว่า พี่หมอส่งไปเลย uh huh. เดี๋ยวผมปริ้นออกมาให้สวยๆเลยแบบว่านั่นเราบอกโหยาเลยเราเราต้องใ้ใจบอกไอเราเขียนเองเนี่ยนะบางทีเราจะเอ๊ะแม่งชื่ออะไรวะโทษนะ <c oughs> คือแบบว่ามันงทีเราจำไม่ได้ว่าคือเราจําได้ว่าตัวเนี้ยมันชื่ออย่างงี้แต่อะไรละเอียดจริงๆปีไหนอะไรเงี้ยต้องต้องไปดูจากกล่องที่เราเก็บเอาไว้ก็ จะจะได้บอกได้ว่าออปีนี้เป็นตัวไหนอะไรอย่างนี้นี่คุณหมอต,ต้องไปหาแบบหนังสือหรืออะไรที่เกี่ยวกับกันดั้มมาดูเลยไหมคะว่าเผื่อที่มันจะมีการตกรุ่นเราขาดไปรุ่นไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ยคะ่ะเขาจะออกมาทยอยออกมาเรื่อยๆอย่างปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเขาก็าจะผลิตออกมาประมาณสักสิบตัวะนะในในแต่ละคือค ถ้าถ้าเป็นไซส์ M เนี่ยก็จะผลิตมาประมาณ10ตัว15ตัวครัไซส์ S นะก็จะผลิตมาเยอะหน่อยส่วนไซส์ที่เป็น L เนี่ยก็จะผลิตมาสักสองาตัวแค่นั้นเรียกว่านะคะต้องแบบว่าศึกษาข้อมูลแล้วตามติดข้อมูลของกันดั้มอย่างละเอียดยิบเลยแล้วก็มันต้องมีโอกาสพิเศษฉะนั้นคือบางทีตัวเดิมพอโอกาสพิเศษออกมา แขนข้างหนึ่งเป็นแขนปกติอ,อีกอีกแขนข้างหนึ่งเป็นเป็นใสอย่างเงี้ยนะครับอย่างอย่างเจไรคะโย้ว่าคุณกิ๊กพูดถูกอันนี้มีฝุ่นเพาฉลาดจริงถ้าดูขนเปิดเนี้ยอันนี้นี่คือสีปกติค,ค,ค่ะค่ะคล้ายๆกันอันนี้เป็นสีไอ้สีขาวมันเป็นแบบมุกนะฮะเป็นสเปเชียลโบติงอันเนี้ยเนี่ยสีปกติอันนี้มีใสครึ่งหนึ่งใสด้วยนะฮะเนี่ยอันนี้เป็นสีเขียวใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยเนี่ย้ยกตัวอย่างนะครับค่ะนเ้ยจะใสหมดทั้งตัวเลยเนี่ยสำหรับส์เนี้ยหายากมากมนะครับจะมีแต่คุณหมอก็อหาอยู่ด้วยเหมือนกันไหมคะอะมีฮะก็กว่าจะได้มาเนี่ยเราจะต้องไปซื้อเราซื้อได้ตัวธรรมดากล่องหนึง่งแล้วก็มีอีกกล่องหนึ่งอีกสองกล่องก็จะ,ะเป็นสายเปลือกนอก ทางซ้ายสายเปลือกนอกทั้ง <โอ S 2> ขวาแล้ว<อ>มารวมกันสามกล่องก็ะะจะเป็นสายทั้งทั้งหมดอย่างนี้บบคุณผู้ชมคะเป็นยังไงคะฟังแล้วนี่แบบอยากจะรู้เลยเรื่องของเทคนิคใช่ไหมแต่ในช่วงหน้าคุณหมอต้องคอยแบบบอกเทคนิคให้แบบคุณผู้ชมนิดๆหน่อยๆว่าี่เทคนิคการต่อเนี่ยมีเหพะคุณหมอต่อมาขนาดนี้ต้องแอบมีเทคนิคลึกๆน้อยๆนะคะแล้วว่าถ้าเกิดว่าคนสนใจอยากจะสะสมบ้างจะต้องเริ่มต้นยังไงแต่คาดว่าเริ่มตน้นคือ <c oughs> นี่ตังก่อนแหละอันดับแรกนะแต,แต่ชิ้นชั่วหน้าคะ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อคะ่ะน้องชายโยนอยู่ในน้บอก การเกสต์อะโชค่ะเราก็คุยต่อบคำถามสนุกสนานเลยค่ะคุณหมอส่วนนี้ตัวนี้ดูเหมือนตุ๊กตาแตคขาอันนี้เขาชื่ออะไรเหรอคะตัวอะไรอัลเดราซีฮะถ้าตัวสวยๆเนี่ยมักจะเป็นตัวดีอ๋อทีที่อตัวรายปรับให้เป็นอย่างนี้เลยคือถ้าดูการ์ตูนไปด้วยก็จะรู้ว่าพวกตัวร้ายเขาจะมี มีหน้าอกเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นแถวโซนนี้จะเป็นโซนตัวลายด้วยใช่ไหมคะนะคะคือแต่ก่อนเนี่ยชอบกันดั้มก็ซื้อแต่กันดั้มอย่างเดียวแต่หลังเอ๊ะมันไปจั่พระเอกแล้วเราจะไปถ้าไม่จะเป็นผู้ร้ายมันไม่รู้จะสู้กับใครใช่ไหมก็เลยเอาตัวลายมาซื้อก็เลยซื้อตัวลายมาด้วยนะคะเมื่อกี้พูดถึงว่าเทคนิคในการใ่คโดยเฉพาะตัวเล็กๆเนี่ยต่อยากค่ะ แต่ว่าต้องใช้เฟรมที่มีเนี่ยให้เป็นประโยชน์โดยเฉพาะส่วนที่ต่อยากที่สุดก็คือตรงบริเวณหัวนะครับเพราะหัวมันจะเล็กสุดก็ต้องขาเอาไว้ต้องติดสติกเกอร์ให้เรียบร้อยอยู่ขณะในขณะที่ชิ้นนั้นเนี่ยยังอยู่กับเฟรมเพราะเฟรมเนี่ยมันจะเป็นตัวเราจับกับเฟรมมันจะสะดวกกว่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าตัดตัดตัดออกมากองรวมกันอันนั้นน่ะสวรรค์มาเลย เขต้องทําหาเลยใช่ไหมคะคุณหมอคนที่ทําใหม่ๆบางคนก็แนะนําว่าให้<ะ>ใช้ซื้อแบบเดียวกันมาสองกล่องแต่ได้เผื่อกล่องหนึ่งมันเจ๊งมันก็จะได้มีอะไรของอีกกล่องอย,อย่างนี้ฮะอ,อัน,นอันนี้นิคคิดให้แล้วช่วยแล้วนะคะค่ะแล้วอันนี้ล่ะคะก็อันนี้มันก็เป็นผลิตภัณฑ์ของกัรดามที่เขามีนะครับออกมาให้เด็กชอบนะ อันนี้ก็จะเป็นฝาขวดธรรมดาอย่างเงี้ยนะกันด้ามลงไปแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าจริงๆแล้วข้างในเนี่ยมันจะเป็นอรอเป๋าเหลาดินสออ่ะอย่างเงี้ยหรือตัวเนี้ยในตัวใหญ่เนี่ยข้างในเนี่ยมันเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์หรือที่วางโทรศัพท์ตรวเนี้ยอ๋อเท่มากเลยค่ะจริงๆแล้วว่ามันเหมือนกับที่บอกเป็นการฝึกสมาธิและฝึกความละเอียดของเราด้วยัต้องใจเย็นนะต้องใจเย็นอย่างเดียวเลย แล้วก็ปลานี้นะสติ๊กเกอร์เนี่ยเวลาติดเนี่ยมันจะมีสติ๊กเกอร์หลายแบบค่ะแบบที่ที่ที่ผมคิดว่าลําบากที่สุดก็คือแบบที่ลอยลอกน้ําอ่ะเป็นสติ๊กเกอร์น้ํานะเสร็จแล้วเราก็จะต้องเอามาลูดคมามาแปะกันเสร็จแล้วก็ต้องนั่นให้มันคือขยับได้ก็ได้ที่พอดีแล้วก็เ ต้องปล่อยให้มันแห้งๆเสร็จแล้วต้องเอากาวมาทาเคลือบไว้เพราะว่าถ้าไม่ไม่เคลือบไว้เนี่ะบางทีเราไปจัดแบบแล้วแล้วหลุดนะครับตัวที่ต้องมีสติกเกอร์เนี่ยแนะนําว่าเมื่อต่อเป็นชิ้นมันจะมีเป็นแขนเป็นขาเป็นตัวเป็นศีรษะนะครับตัวเอวแล้วก็ขาเนี่ยพวกเนี้ยเอามาติดสติกเกอร์ให้เรียบร้อยซะก่อนก่อนที่จะมาประกอบบางทีแรง จับไม่ดีเนะี่ยเราไปจับไใ้ตรงสติกเกอร์ที่แปะไว้ก<ฆ>็ติดไม่ดีมันก็เสียหาย<ฆ>แล้วไอ้พวกนี้ถ้าจะไม่มีอะไรอะต้องถ้าต้องเหมือนคนที่แนะนําว่าซื้อมาสองกล่อง มีโครงการในอนาคตยังไงบ้างคะเกี่ยวกับนันดาเหล่าของเล่นเหล่านี้ค่ะก็ไว้ให้เป็นพิพิธภัณฑ์ให้เด็กๆดูฮะเพราะว่าที่บ้านถ้าถ้าเก็บไี้ก็ไม่มีที่จะอยู่ด้วยมือของคุณหมอเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเป็นพันกว่าตัวแล้วแล้วยังเหลืออีกเป็นอีกที่สองนี่อีกอี่เท่าไหร่คะเลกประมาณสองร้อยฮะเลยสองร้อยแล้วแล้วคุณหมอวางไว้ว่าสองร้อยเนี่ย จะมีเพิ่มขึ้นมาอีก200ไหมคะก็เนี่ยตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นยังไม่เปิดไงอันนี้200นี่ก็คือไอ้ของเก่าที่ยังต่อไม่หมดนะก็ทยอยต่อไปเรื่อยๆแต่ก่อนเนี่ยต่อได้วันละตัวนะอย่างน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นประมาณอาทิตย์ละตัวมันจะกมาจะแก่ลงไป ตอนนี้เนี่ยกรคิดว่าหลายๆคนเริ่มจะทราบแล้วะะ่ะว่าตอนนี้คุณหมอดังมากบอกว่าี่เป็นเทพกันดั้มไปเรียบร้อยแล้วก็มีมีการตั้งกลุ่มหรือเพจบ้างไหมคะเผื่อที่มีการแลกเปลี่ยนความแนวความคิดสงสัยสอบถามอะไรต่างๆเนี่ยค่ะคุณหมอของของผมเนี่ยไอ้ไอเรื่องเนี่ยมันททมันโลเทคไปหน่อยนะค<ะ>ือก็ไม่ไม,ไม่ไม่กล้าไม่กล้าเปิดเดีบยวะเพราะ <laughs> ล่เวลาเข้ามาแล้วเราตอบไม่เป็นหรืออะไรเนี่ ก็ะบางทีเราเรามีงานประจําอยู่ด้วยนะครับผมแต่ว่าเจอกันทักทายจะถามอะไรเงี้ยก็ก็ยินดีที่ผู้หญ่งนี้พราะทำไมเมค้าราะว่าก่อนที่จะมาย็แอบศึกษาข้อมูลมาบ้างเล็กน้อยใช่ไหมหก็มียูทูบเบอร์บ้างมีแบบเพจมีอะไรบ้างก็มีบอกว่าเขามีโอกาสได้บ้างมีโอกาสได้เจอหมอ นะคะแล้วก็ได้คุยกับคุณหมอแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาตื่นเต้นมากนะคะก็เล่าดีแบบเรื่องราวอย่างบางคนบอกว่าเสียดายได้มีโอกาสได้เจอคุณหมอเขาก็จะถามถึงเทคนิคยุคคิดว่าครั้งนี้นะคะตอบหมดแล้วว่าเทคนิคเป็นยังไงแล้วก็บอกว่าแต่ถ้าสงสัยจริงๆนะคะเขียวข้อความฝากไว้ที่หนึ่งลงก้าเดี๋ยวให้มีคนมาฝากได้ไหมครับอินบ็อกอินบ็อกมาบอกว่าอินบ็อกฝากถึงคุณหมอค ว่าอินบ็อกซ์ฝากถึงคุณหมอแล้วบอกว่าเลี่เขียนว่าถามเรื่องกันดั้มก็จะได้ส่งมาถูที่นะคะเพราะว่าน่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งเพราะว่าเพราะเมื่อคุณตันมีคุณหมอเริ่มจะมีแฟนคลับแล้วในเอฟซีก็นะครั้เราก็บางทีเราก็ไม่ได้นะคือผมว่าไปๆเสร็จแล้วก็มันมีน้องๆเข้ามาทักอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่โดยเฉพาะที่สยามดิสคัฟเวอรี่ใช่ไหมคะที่ละที่การดั้มเบสที่เมืองไทยค่ะค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าถ้าอย่าง129ใช่ไหมคะ FC แบบว่า,วาอยอดของกลุ่มคุณกีก็ใช่ไหมคะก็จะเป็น FC แนวงานศิลปะ<ช>แต่<ช>แตคุณหมอ FC นี่คือใรุ่นทั้งนั้นเลย <c oughs> แล้วดัยรุ่นทั้งนั้นเลยแต่ละคนจริงๆตรงนี้เอาไว้ที่มีเนี่ยก็เพื่อดักให้ลองๆที่อายุน้อยๆเนี่ยเข<ช>าจะได้เกินก็เรียกว่า129นะคะที่นี่เนี่ยเป็นที่ของครอบครัว<ช> <ๆ S 2> โดยตรงเลยเพราะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือคุณลูก ก็สามารถที่จะมาได้ถูกไหมคะ,คะอยากให้คุณหมอช่วยฝากอะไรนะคะถึงเรื่องราวของการเก็บสะสมกันได้ให้คุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะครับ,ค,รบคือถ้าเรามีเวลานะครับแล้วก็มีไม่ได้มีอุปสรรคอะไรนะครับก็แนะนําว่าการต่อกันด้านเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทําให้เราเนี่ยมีฝึกตัวเองนะครับได้ฝึกสมาธิได้ฝึกความมีระเบียบวินัยด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าเราขาดพวกนี้ไปแล้วเนี่ยบางทีเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรที่มันสำเร็จได้นะครับค่ะไงต้องขอขอบคุณคุณหมอมากนะคะที่ให้เกียรติรายการนะคะต้องขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ใจดีของเราบริษัทคาเทอรลแอนด์ขอขอบคุณศิาทิสติกค่ะขอขอบคุณมิสเตอร์คินิกค่ะขอขอบคุณวันดาดีเดอะคาริเทจขอขอบคุณโรงแรมอริยสมนะคะและที่สำคัญต้องขอขอบคุณหนึ่งสำนักอาร์ตมิวเซียมด้วยค่ะวันนี้นะคะโยและทีมงานของต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ถ้าเรามีเวลาไม่ได้มีอปรสรษาอะไรการต่อการด้านก็เป็นสิ่ง,งที่ทําให้เราฝึกตัวเองได้ฝึกสมาธิได้ฝึกความมีระเบียบว,วินยัยถ้าเราขาดพวกนี้ไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะทําอะไรที่มันสำเร็จได้